ฉันใช้ชีวิตทีละหนึ่งส่วนสี่ไมล์ ไม่มีอะไรสำคัญ ไม่ใช่เงินผ่อนบ้าน ไม่ใช่ร้านค้า ไม่ใช่ทีมของฉันหรืออะไรพวกนั้น ที่ความเร็วสิบวิหรือต่ำกว่า ฉันเป็นอิสระ
สวัสดีสวีดัตครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ซอยเทศบาลบางปูนะครับตอนนี้เรามาถึงในพื้นที่ ที่เราจะไปหางมหอย นะก่อนอื่นเลย สภาพนี้เราเดินไม่ได้แน่เปลี่ยนชุดครับเปลี่ยนชุด ดำ เราจะต้อง ที่คลุมให้มันมิดชิดหน่อยนะครับ เพราะว่าแดด แดดที่นี่ร้อนมาก เกงขายาวดีกว่านะ โอเค หมวก แค่นี้ครับกางเกงเราก็จะจะใส่ใส่กางเกงเนี่ยไป ไปเดี๋ยวตามเราไปเลยดีกว่าไป โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ เดินมาเรื่อยๆนะ ก็จะมาสุดซอยแล้วก็จะมี เจอน้ำทะเลแล้วแหละ นะครับต้องเดินระวังนะนี่ตีนนะ ไม่ได้ใส่รองเท้ามาด้วยระวังหอยบาด ได้ แล้วเราเราจะต้องเดินลุยไปตรงนี้ไปเนี่ย เนี่ยแล้วแล้วแล้วไปฝั่งนู้นเลยเห็นไหม ไหนคนนู้นนู้นนู้นคนเขากำลังงมอยู่ครับตรงนู้นตรงมือผมนะ นะเดี๋ยวเราซูมไป อันนี้คือคนหางมหอยนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปงม เราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะทำภารกิจไปนู่นนี่เลยครับ ไปงมหอยครับหอย ไปอันดับแรกเลยคือเราเฮ้ย ลง ลงไปนู่นเลยไป ไหนไหนงมดูเลยครับ จับดูจับดู อุ้ยจกเลยเหรอ จกเลยเอ้ยเอ้ยได้ไหม ไม่ได้เหรออุ้ยมันทะลุตรงนั้นน่ะ <coughs> ไปโอเคเดินลุยไปเลยดีกว่าปะ หอยมันไม่ใช่เขาต้องเอาขา เอาขาเหยียบทางนู้นน้ำนู้น เอาขาเหยียบ ไป โอเคครับลุยไปเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมโคลนมันเยอะจังวะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมครึ่งเข่าแล้วครับ อุ้ย ท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคลนดูดเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมาช่วยลูกพี่หน่อยเร็ว เร็ว เดี๋ยวเราขึ้นเขาแล้วเร็ว นู้นนู้นไปทางนู้น เอาเอาเอาเอ้ยเร็วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลับหลังก่อนกลับหลัง โอเค ครับท่านผู้ชมครับดูดิครับ ครึ่ง ครึ่งขาเลยเนี่ย เนี่ย เราไปลง สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ครับโคลนดูดนะ เดี๋ยวเราจะต้องดูมุม ที่เดินไปน่าจะเป็นฝั่งนู้นนะนู่นนู่นนู่น แถวแถวชายแถวสะพานไปพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเดินไปนู้นดีกว่าไปมา ตามมาเลย
ภารกิจการงมหอยกับเฮฮาฟิล์มจะเป็นอย่างไรในคลิปนี้ไปติดตามชมกันเลยดีกว่าครับว่าได้หอย
เราจะต้องไปตรงจุดที่
หรือ ไม่ได้หอยครับ
ที่ ที่รอยคนเดินนะครับรอยคนเดิน พร้อมแล้วเดี๋ยวเรา เดินตามรอยตีนเก่าไปดีกว่าเนี่ยรอยตีนเก่า มามามา มามามา เดินเลยเดินได้ โอ้ยต้องเห็นได้ได้ มามามาถ่ายไปเลย เดี๋ยวเราจะไปแกล้งมันนะ โอเค มา ท่านผู้ชมครับแมงดาทะเลแล้ว ท่านผู้ชมเร็ว นี่ครับ ได้แล้วครับ อ่ะ อันนี้แมงดาทะเลนะ เราจะต้องเลือกตัวที่มีไข่นะครับ โอ้ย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  นี่นะ มันไม่มีไข่เราไม่เอานะ เรามาดูตัวที่มีไข่ ตัวใหญ่ๆด้วยนะ มันไม่มีไข่นะครับท่านผู้ชมเราจะไม่เอา โอเค ไปลุยกันนะ โอ้โหดูดิ
เยอะมากเลย
เต็มเลย โอเคมันไม่มีไข่ปะเดี๋ยวเราลงไปข้างในดีกว่า
Mm, c'est heaven.